ความเสื่อมสภาพของเซลล์ทั่วร่างกายมาจากอายุที่มากขึ้นและอนุมูลอิสระต่างๆและเซลล์ที่เสื่อมสภาพนั้นนำมาซึ่งความชราและโรคร้ายแรงต่างๆเช่นโรคมะเร็ง สโตรก ความดัน หัวใจ และอีกมากมาย ถ้าเราย้อนอายุเซลล์ได้จริงนั่นหมายถึงความแข็งแรงของร่างกายจะกลับคืนย้อนมาเหมือนวัยเด็กอีกครั้ง Nuviv โฟร์ in วัน Premium Body Anti-Aging Solution อาหารเสริมสุขภาพเกรดพรีเมียมจากนวัตกรรมขั้นสุดที่มาจากงานวิจัยรางวัลโนเบล ผสมผสานพัฒนาเป็นสูตรเฉพาะที่รวมสี่คุณสมบัติที่แก้ปัญหาทุกความเสื่อมทั่วร่างระดับเซลล์ ที่ประกอบไปด้วย หนึ่ง Cell Matrix Super Antioxidant สุดยอดสารต้านอนุมูลอิสระจากอเมริกาที่ดูดซึมได้ดีกว่า Resveratrol ทั่วไป สามร้อย เท่า ช่วยฟื้นฟูทุกความเสื่อมลงลึกถึงระดับเซลล์ทั่วร่างกายให้สุขภาพดีย้อนวัย สอง Body Recovery Plant-Based Protein ฟื้นฟูร่างกายแบบเร่งด่วนด้วยโปรตีนสะอาดจากพืชเกรดพรีเมียมและ superfood หก ชนิด เช่น ถั่วลันเตาสีทอง ควินัว จมูกถั่วเหลือง อัลมอนด์ brown rice และอะโวคาโดที่อุดมไปด้วยโปรตีนสะอาดคุณภาพสูง ไม่มีคอเลสเตอรอล และมีไฟโตนิวเทรียนอีกมากมาย ที่หาไม่ได้จากเนื้อสัตว์ทำให้สามารถเร่งการฟื้นฟูร่างกายจากการเจ็บป่วยได้ดีขึ้น และยังเพิ่มการเผาผลาญ คืนรูปร่างให้กระชับ อย่างปลอดภัย สาม Body Lean and Clean Prebiotic and Natural Fiber ช่วยปรับสมดุลและกวาดล้างลำไส้ เพื่อลดความเสี่ยงจากมะเร็งลำไส้ ด้วยพรีไบโอติกชนิดพิเศษ Go Fast ที่ลดการดูดซึมน้ำตาลได้ดีกว่าผสานกับ Apple Fiber และ Broccoli Powder ที่นำเข้าจาก ยู เอส เอ สี่ เอ็น เอ ดี Plus Booster ที่จะช่วยเพิ่มปริมาณ เอ็น เอ ดี Plus เสริมการทำงานของไมโตคอนเดรีย ช่วยเพิ่มพลังงานให้กับเซลล์ ด้วยมาตรฐานการผลิตระดับสูง ด้วย Ingredient Grade Premium จากแปดประเทศทั่วโลก เต็ม Effective Dose และยังรับประทานง่าย หอมอร่อย มีทั้งกลิ่นมัทฉะและวานิลา ง่ายที่สุดของการย้อนวัย จบได้ในหนึ่งเดียวกับ นูไว